เช็คผล Lotto Green Card นะคะทุกคน
อย่ามาฝากความหวังไว้ที่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก็ไม่เลย ตื่นเต้น
ถ้ามันไม่ได้มันผิดหวังลึกๆอ่ะ
แค่ไปเรียนภาษาแต่ตอนนี้เขาสามารถได้วีซ่าทำงาน
เพราะดวงล้วนๆครับ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง
ปี้แอน
เมลี่
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาทักทายพี่ๆค่ะปี้อ้วนมากเลยตอนนี้ วันนี้ปี้จะมาให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ ที่เช็คผล Lotto Green Card
เออ
ดูหน้าดิวันนี้ตั้มกับเมย์นะคะ จะพาทุกคนมาเช็คผล Lotto Green Card นะคะทุกคน บางส่วนอาจจะเช็คผลไปแล้วด้วยแหละเนาะ เพราะเราอาจจะลงคลิปไม่ทันแต่ว่าเมย์มี
ใช่
สาม คนที่จะต้องเช็คผลให้ก็คือเมย์สมัครให้แม่น้อง แล้วก็ตั้มอยากจะเช็คผลให้เพื่อน
สมัคร
เพื่อนบอกว่าเฮ้ยให้มึงเช็คให้ว่าจะได้แบบดวงดีอะไรอย่างเงี้ย
อย่ามาฝากความหวังไว้ที่กู อย่ามาฝากความหวังไว้ที่กู เออเว้ยต้องเป็นคนเช็คเมย์ก็ได้นี่
แต่ดวงเมย์ไงอาจจะไม่เกี่ยวกับตั้มก็ได้
เออพูดจริงๆนะ ไม่อยากเช็คเลยไม่อยากถ่ายคลิปด้วย คือแบบถ้ามันไม่ได้มันผิดหวังลึกๆอ่ะสงสารตัวเองสงสารเพื่อนด้วย คืออยากให้เพื่อนมาไง
ก็เดี๋ยวจะมาลองเช็คผลลอตโต้ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ก็มาทำแบบว่าคลิปสนุกๆให้ทุกคนดูเนาะเออเดี๋ยวไปเช็คของแม่ของเมย์ก่อนเลยแล้วกัน
เออ วิธี
ที่ตัดสินใจสมัครให้คุณแม่เพราะว่าถ้าแม่ไม่มาน้องก็จะได้มาด้วย เป็นไงกันบ้างทุกคนเช็คผล
คือเห็นเพื่อนๆเข้ามาพิมพ์อยู่นะว่าแบบว่าไม่ได้ตุยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
ก็แบบเราเสียใจด้วยจริงๆ เราแบบเราก็เศร้าอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก็ไม่เลย ตื่นเต้น แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะได้หรอกเพราะว่าแบบมันได้ยากมากเลยอะทุกคน
เนี่ยเพราะตอนนี้เห็นที่คนเอามาแชร์กันว่ามันก็จากเท่าไหร่ไม่รู้อะเอาแค่ที่ได้หมื่นคนเองหมื่นหนึ่งพันคนเองถามว่าแม่ทำบุญล่าสุดวันไหน
อืม คุณแม่ แม่ทำบุญตลอดแต่ว่าบุญนั้นจะส่งผลให้แม่หรือเปล่าอยู่อีกเรื่องหนึ่งกดแล้วนะ
กดเลย
แล้วมันไม่มีแบบ reload <laughs> ตอนเมย์เช็คผลให้คนอื่นอะมันไม่มี
โอ้มันไม่กดสักที
reload ด้วยนะคนพอมันกดปุ๊บมันขึ้นหน้าเลยคือมันแบบโอ้ ตื่นเต้น
อ้าวไม่ได้
อ๋อ แม่ไม่ได้ก็คิดไว้อยู่แล้วแหละว่าอาจจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครูแม่
เช็คง่าย
งั้นเรามาเช็คผลของคนต่อไปก็คือน้องสาวแม่เองน้องก็จะรู้ผลว่าตัวเองได้หรือไม่ได้หลังจากคลิปนี้ลงนะคะไม่ใช่ <laughs> นานไปโอเคเดี๋ยวเช็คให้น้องต่ออีกคนหนึ่งไปแล้วนะ
มันไม่
มอนมึงจะได้ไหมเนี่ย
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นมากๆที่รัก
โอ้
อ๋อไม่ได
ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรเราเช็คคนสุดท้ายนะคะก็คือเพื่อนรักของทิติพงษ์นั่นเอง
เช็คให้เพื่อนคนแรกแล้วด้วยไม่ได้เหมือนกันแล้วเพื่อนก็บอกเศร้ากูก็เศร้าแม่งเดี๋ยวไปเจอที่ไทยเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำเพื่อนแต่ละคนให้ทุกคนรู้จักเลยว่าเพื่อนตั้มคนไหนบ้าง
ป่วย ไม่ได้ <laughs> มอสพี่เมย์ก็เศร้านะ
แต่มันก็ไม่เป็นไรมันยากมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคือเพื่อนต้องก็ถามอยู่ว่ามันได้บอกไหมว่าเราผิดพลาดตรงส่วนไหนถึงจะบอกทุกคนว่าเรื่องจริงไม่ได้เกี่ยวกับการกรอกผิดกรอกถูกทุกอย่างมันอยู่ที่การจับฉลากล้วนๆที่ไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าคุณกรอกผิดหรืออะไรเพราะดวงล้วนๆครับ
นะ อืม คนสุดท้ายนะคะ บางคนยื่นมาแปดปียังไม่ได้เลยอันนี้จิบจิบ
อืมอืมก็จริง
ที่นอนประจำนะคะทุกคนเขาจะนอนตรงนี้ประจำแล้วพอเช้าเช้าเขาจะคืบคลานมานอนตรงปลายเท้าเมย์ ลุ้นลุ้น อ๋อ <laughs> เลขผิดแน่นอนเช็คใหม่ไม่มีอารมณ์เล่นเลยตั้ม <laughs> ก็ประมาณนี้
คือตอนเพื่อนคนแรกอะขับรถอยู่แล้วเมย์เช็คให้พอบอกไม่ได้ต้องแบบเฮ้ย
เศร้าจังยัง
โอ้ไม่ไม่ได้วะไม่ได้วะยังมีไอเหลียววะเอามาทั้งสองคนเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ แต่ว่ามันยากจริงทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วก็คนที่ได้ก็ถือว่าแบบโชคดีมากแบบมากๆเลยก็เหมือนเราซื้อหวยอะในชีวิตเราซื้อหวยมากกว่านี้อีกเรายังไม่ถูกเลย
ใช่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  ใช่ใช่ใช่ ก็เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งหมดหวังครับส่งต่อหรือหาทางอื่นที่มันมีหลายๆทางจะมาเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่
โอเค งั้นก็ขออวยพรให้กับคนที่ได้ก่อนเลย ขอให้อ่าปีนี้นะคะราบรื่น
อืม
ทำเอกสารสัมภาษณ์วีซ่าทุกอย่างต่างๆเนี่ยขอให้ราบรื่น แล้วก็เดินทางมาที่อเมริกาพบกับอนาคตที่สดใส
ในแบบของคุณ
เออโอเค ส่วนคนที่ไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน มันก็ยังมีวิธีทางอื่น เราก็สามารถทำควบคู่กันไปได้ อย่างเช่นเราสมัครลอตโต้ทิ้งไว้ แต่เราก็หาทางอย่างอื่นด้วย อย่างเช่น อาจจะมาเรียนต่อ หาทางมาในทางอื่นๆ ไปพร้อมๆกับการลุ้นลอตโต้นะคะ เพราะว่ามันก็ยากเหลือเกินในการลุ้นลอตโต้เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน เมย์กับตั้มเนี่ยจะพยายามหาคนที่เขามีประสบการณ์ในการย้ายประเทศ หรือว่าในการที่มาต่างประเทศมาแชร์ให้ทุกคนฟังว่าเขามาได้อย่างไร แล้วก็เขาทำยังไงเขาถึงได้อยู่ต่อวีซ่าทำงาน
อืม
หรือว่าได้เป็น citizen เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้เรื่อยๆ ก็ยังไงฝากติดตามคลิปต่อไปของตั้มกับเมย์ด้วย วันนี้ก็มาเช็คผลให้ดูสนุกๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่อง
ทอมแอน
อะไรวะ
เสียงมันดูเศร้าเนาะ มันมันเศร้ากับเพื่อนตัวเองกับทุกคนด้วยเว้ยมันมันตั้มเข้าใจความรู้สึกเพราะตอนที่ตั้มเช็คผลน่ะ
เออ
ตั้มก็ไม่ได้
เออเออ
พอตั้มไม่ได้แล้วก็แบบแต่ตอนนั้นตั้มก็แบบปลอบใจตัวเองด้วยประมาณว่าแบบ
อืมอืม
เฮ้ยคนสมัครตั้งหลายคนเอาแค่ไม่กี่คนเองก็ไม่เป็นไรหรอกอ่ะเช็คของเมย์แต่พอเมย์ได้มันก็แบบ
อ่า อืม
feel อารมณ์มันพุ่ง
ก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบขอ อย่ายอมแพ้
ติดลิขสิทธิ์
อย่าออนแอ
ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์
ไม่ลองก็ได้
ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อต่อไป
โอเค เออคลิปหน้าเมย์กับตั้มมีวิธีการมาแชร์ว่าเราจะว่าเราจะ <laughs> จะย้ายไปอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้อย่างไรเมย์มีบุคคลท่านหนึ่งมาแชร์ประสบการณ์ที่เขาเหมือนกับว่าแค่ไปเรียนภาษาแต่ตอนนี้เขาสามารถได้วีซ่าทำงานและตอนนี้กำลังรอใบ green card ประเทศนิวซีแลนด์นะคะทุกคนยังไงฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ
ครับ
ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตั้มกับเมย์แล้วพบกันใหม่กับช่อง
ทอมแอน
เมลี่
คึกหน่อยคึกหน่อย
บ๊ายบายสู้ๆนะทุกคนสู้ๆจ้าเอ๋
สวัสดีครับ
จ้าเอ๋ชนนอทักทายเพื่อนๆหน่อยเนี้ยสวัสดีครับอ๋อ
ให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อย
ให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยเนี้ยให้กำลังใจด้วยสุดหน้าหน้าสุดหล่อของพี่เองครับ อ๋อ